หลายคนออกเดทมานับครั้งไม่ถ้วน แต่
เราเลิกกัน
ยังไงก็ร่วง
แพรนี่ออฟพนักงานใหม่จ้า
สวัสดีครับ
ปิ๊งเลยอ่ะ
ออกเดทยังไงให้ work step 1ดูหนัง
พี่ออฟค่ะ ดูหนังกับแพรไหม
ได้ครับ
ดีนะที่เป็นป๊อปคอร์นไม่ใช่รังแค step 2ดูคอนเสิร์ต เมื่อบรรยากาศเป็นใจแบบนี้มั่นใจไม่ร่วงชัวร์กลับมาอย่าเพิ่งนอนใจ step 3เช็คระดับความสัมพันธ์กับแอปวัดระยะใจ step 4ให้3เซเลบทำคลิปบอกรักให้วาเลนไทน์นี้
ชอบไหมอ่ะ
ไม่ชอบอ่ะ แต่รักเลย
เห็นไหมมั่นใจไว้เดทไหนก็ไม่ร่วง